ทุกคน ตอนนี้พามาที่ใหม่แล้วนะคะ จากที่เมื่อกี้นี้ไป อะไรนะม่อนจอดตอนนี้ ดูเลยค่ะ ที่ไหน บางเปาบรีส ไปเลยค่ะ ไปดูตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปางเปาบีชนะคะ ก็ปางเปาบีชเนี่ยจะเป็น อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นสถานที่ใหม่ๆที่หลายคนก็ยังมาไม่ถึง ลองดูนะคะ ก็สังเกตเห็นว่าน้ำจะเป็นสีน้ำเงินเลย สถานที่โดยรอบ อากาศวันนี้ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะร้อนมากแต่ว่าอากาศดีค่ะ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบเจ็ด เท่านั้น ไปตากแดดมาอุณหภูมิสูง ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็ต้องวัดอุณหภูมิหน่อยนะคะ
ค่ะสอดมือลงไปด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ลอยตัวด้วยนะคะ อ่า ขออนุญาตวัดไข้ก่อนนะคะ สามสิบหกจุดแปดได้ค่ะ
ตอนเรามาดูนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ปางเปาบีชนะคะ ดูอันนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ อ่านป้ายเลยค่ะ สาวน้อยตกน้ำ ตกตรงนี้ค่ะ สะพานจะอยู่ตรงนี้ ก็คือมีนางสาวไทย มาทำ activity กันตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่เกินก็เลยตกน้ำค่ะ นี่ค่ะตามภาพ อันนี้ก่อน ก่อนแล้วก็หลังนะคะ ก็เลยสร้างสะพานใหม่ขึ้นมาค่ะตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นสะพานใหม่ สะพานใหม่ไม่ตกน้ำแล้วนะคะ ดื่มชิวๆเย็นๆ ตอนนี้เราสั่งน้ำเงี้ยวมาทานนะคะ น้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวนี่ก็จะเป็นอาหารอย่างหนึ่งของทางเหนือที่เป็นที่นิยมกันนะคะ ก็สังเกตว่าจะมีซี่โครงมีเลือด มีขนมจีนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ชามนี้เชื่อไหมคะ ราคาแค่โปรโมชั่นแค่ สิบเก้า บาทจาก หกสิบ บาทค่ะ อืม อร่อยค่ะ รสชาติกำลังดี เค็มพอดี เผ็ดพอดี เพื่อนๆตาม น้ำสวยมากเลยค่ะ สี turquoise ก็จะมี ตรงนี้เป็นร้านอาหารค่ะ เป็น privacy มาก มีการจำลอง จำลองนาข้าวด้วยนะคะ เห็นไหมจ๊ะวัว ผมอยากไปดูแกะไหม อยากไปดู อันนี้เรียกต้นแคนานะคะ ส่วนใหญ่คนชาวเหนือเขาจะปลูกกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีดอกให้รับประทานได้ ถ้ามาในช่วง winter จะ happy มากค่ะ อากาศก็จะไม่ร้อนเลย แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนก็ร้อนนิดนึงนะคะ
จ้าป้อนนมน้องไก่ได้นะคะ
ก็จะมีฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงแกะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ แพะค่ะ แพะ อันนี้เรียกว่าแพะนะคะ
อยากป้อนน้องแกะ
แม่
เขาเรียกว่าแกะ
แกะใช่ไหม แกะแกะ แกะแกะเอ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 ะ
ให้น้อง ป้อนนมน้องแกะได้นะคะแม่มีโปรโมชั่นนะสามฟรีหนึ่งนะคะ
จ้า จ้า
นี่น้องยังไม่ได้กินนมสักแอะเลย
น้องๆมาตรงนี้ อุ้ยตกใจ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แม่ก็ได้จ้า
ทำไมกินขนาดนี้อะคะ
เพราะวันนี้น้องไม่ได้กินนมสักขวดเลยค่ะยังไม่มีแขกมาซื้อเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห หิว หิวมากเลยนะใช่ไหม หิวมากหิวมากอืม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  อ๋อ
เอามาป้อนคนนี้ด้วย
<laughs> คนนี้สนใจไหม <laughs> แหวะคนนี้คนนี้ อุ้ย มาป้ามาป้อนไหม
ไหน ที่เหลือล่ะสองตัวนั้นล่ะ
เขาไม่อยากกินไง ไม่อยากกิน จะติดโควิดไหมคะเนี่ย เพราะว่ากินใช้ขวดร่วมกันเนี่ย
โควิดไม่ติดครับ อาจจะติดแกะวิด
โอเคหมดแล้ว ทุกคนลองชมทุ่งนา อันนี้นะคะ เป็นฝีมือ ของ แอนเนน เจ้าตัวนี้ทำนา เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะได้ทานข้าวของฝีมือเจ้าตู่
เจ้าทุยไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนชื่อให้มันใหม่ ตอนนี้สีสันสดใส พวกเรา นี่หาดทรายสวยงามค่ะ ที่นอน เดี๋ยวเราไปลงน้ำกัน No swimming 不能游泳 Sorry, I'm so sorry.
เย้ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Air Diamond Cafe and Hotel เชียงใหม่ ร้านนี้ก็คือร้านที่เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็มีร้านแบ็คแคนยอนอยู่ข้างใน เรามาดูก่อนแรกก่อน เราต้องไปซื้อตั๋ว ที่จำหน่ายบัตร ticket ก่อนครับ
ตรงเราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะ
เราจะไป
ตอนนี้เราได้ boarding pass
เราควรที่จะไปญี่ปุ่น
ตอนนี้ประเทศเขาปิดอะ
งั้นเราก็ไปแม่
เอางี้ แล้วกันเขาจะพาไปไหนก็ไปแล้วกันเนาะ
เราไปขึ้น เอ สามสาม
ตอนนี้นะคะ บัตรเนี้ยสามารถแลกเครื่องดื่มได้นะคะ เราไปแลกเครื่องดื่มกันนะ
ลูกค้ารับเป็นเจลแอลกอฮอล์ก่อนค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าเลือก
ตรงนี้เลยค่ะ
Boarding pass ของคุณลูกค้าหนึ่งใบค่ะ ฟรีเครื่องดื่มจากแบ็คแคนยอนหนึ่งแก้วค่ะคุณลูกค้า เป็นเมนูไหนก็ได้ค่ะ หรือถ้าคุณลูกค้าไม่เลือกเครื่องดื่ม คุณลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นเซต snack box ได้ค่ะ จะมีกระเป๋าเบเกอรี่น้ำผลไม้น้ำแร่ค่ะคุณลูกค้า
อืม เอาไหนดีคะ
อันนี้เอาบนเครื่องได้ไหมครับ
ค่ะ รับบนเครื่องทั้งคู่ค่ะคุณลูกค้า
นี่คือชาไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะ โซนด้านล่างนี่จะหวานหน่อยนะคะ
อันนี้ไม่ ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่น้ำเชื่อมได้ไหม แยกน้ำเชื่อมหรือไม่ใส่ก็ได้
มัน
ไม่ใส่ไปไหน
มันหวานด้วย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ
โบอิ้งอะไรคะเนี่ย
โบ Airbus เอ สาม สาม เอ สาม สาม ศูนย์ ครับ
สามสิบห้าองศาเซลเซียสค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน
น้องรีบไม่งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเครื่องบินจะออกแล้ว
ออกก่อน แต่นี้เป็นเครื่องบินไฮโซเลยมี ประตูอัตโนมัติ
ลูกค้าวัดอุณหภูมิด้วยนะคะ ขอดูตั๋วด้วยค่ะ
บอดี้พาร์คค่ะ
ลูกค้ามีช็อกโกแลตเย็นไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ
สามหกจุดสาม
ชานม brown sugar นะคะ ลูกค้าสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาขับเครื่องบิน เอ สาม สาม ศูนย์ ขีดสามร้อย ให้ดูนะครับ นี่คือคันโยกคือเขาดึงมันออกไปแล้วมันก็เลยเหลือแค่นี้ นี่คือ engine ที่เขาผลักไปข้างหน้าก็จะสร้างแรงผลักเพื่อที่ให้เครื่องบินเดินทางได้ ปุ่ม Auto Landing ตรงนี้คือปุ่มให้ เอ พี พี หรือ Autopilot ลงจอดเอง อันนี้คือสัญญาณเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มันจะอันนี้ต่างหาก อันนี้ก็คือทั้งสองอันเหมือนกัน แถวๆตรงนี้คือเกียร์ Speed Brake อันนี้ก็คือ
แล้วตรงไหนเป็นนักบินสำรองนั่งคะ
นั่งฝั่งนั้นเลยครับ จะมีการวัดว่าอันนี้อยู่ระดับถ้าเกิดหันจุดนี้จุดกากบาทนี้หันขึ้นถึงสิบแสดงว่าเครื่องบินกำลังหันหน้าขึ้น ถ้ามันลงมาตรงตรงขีดเขตสีส้มตรงเลขสองแสดงว่าเครื่องบินกำลังหันหน้าลง ซึ่งสามารถเกิดสิ่งต่างๆ แปรปรวนได้ เช่นเครื่องบินสามารถลดลงจากระดับการบินเร็วได้ นี่คือ flaps ตรงปีก เดี๋ยวจะพาผู้ท่านผู้ชมไปดูนะครับ อยู่ระหว่างตรงที่นั่งระหว่างปีก อันนี้ก็คือที่ที่เริ่ม Engine ถ้ากด Engine หนึ่ง Engine หนึ่ง ก็จะเริ่ม Engine หนึ่ง จะอยู่ฝั่งนี้ Engine สอง จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ถ้าอันนี้ลงมาข้างล่าง มันจะไม่ได้จะเบรก แต่ว่ามันจะสร้าง reverse thrust ที่ Engine ตรงปีก เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยครับ มันจะแยกออกเป็นสองฝั่ง ซึ่งสร้างแรงผลักจากจากการเดินหน้าไปไปข้างหลังลดแรงหน่อย ผมรู้คร่าวๆแค่นี้ เพราะเพราะจริงๆแล้วมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ผมอธิบายได้มาหมด แค่นี้ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาเครื่องบินแล้วนะคะ อันนี้เราแลกกาแฟ ไม่ใช่ช็อกโกแลตค่ะ โอเค เลือกที่นั่งตามตามใจเลยนะคะ เอาตรงนี้แล้วกันค่ะ สีชมพูหวานแหววแหววแหววลองชิมดูนะคะ อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่คะบนเครื่อง
เฉลี่ยอยู่น่าจะสักประมาณ
อืม อร่อยค่ะ
ยี่สิบกว่า
แล้วเราจะบินไปที่ไหนเอ่ย
บินไปแม่เติงครับ
แม่เติงอยู่ที่ไหนคะ
อยู่
จังหวัด
เชียงใหม่
เชียงใหม่
บินจากเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ ที่ผมบอกว่า flaps คืออะไร ดูตรงกระจกเลยนะครับ เห็นรอยเห็นรอยแตกตรงตรงแถวแถว ปีกเครื่องบินไหมครับ ที่ที่เป็น คล้ายๆมีหางออกมาด้วยครับ ตรงนั้นคือ flaps เอาไว้ควบคุมความสูง เมื่อ flaps ลงลงมาสูงสุด จะทำให้หัวเครื่องบินหันหน้าขึ้นสูงขึ้น แต่เมื่อมันไม่ถูกถูกลดลงเลย ก็จะหันหน้าทางปกติ แต่เมื่อลดลดลง flaps ข้างหลัง ข้างหน้าก็คือ elevator ข้างหน้าของ flaps ก็คือข้างหน้าปีก ก็จะลดลงด้วยเพื่อสร้างแรงยก ถ้าไกลไปไกลกว่านี้ ตรงสี่เหลี่ยมใกล้ๆ ตรงใกล้ๆ ตรง wingtip เลยก็คือที่หันหน้าขึ้น ใกล้ๆ มันจะใหญ่กว่าปกติ นั่นคือ elevator เอาไว้ควบคุมเมื่อเครื่องบินจะเอียงซ้ายขวาเพื่อเพื่อให้ไม่ต้องใช้ rudder เยอะก็คือการไปซ้ายขวา แต่ว่าอันเนี้ยคือการ คือการเบี่ยง ไปซ้ายขวาเพื่อให้เครื่องบินฝั่งหนึ่งหันหน้าขึ้นอีกฝั่งหนึ่งหันหน้าลง นั่นคือส่วนนั่นก็คือ flaps คืออะไร วันนี้เราก็ได้เสร็จสิ้นพิธีการเที่ยวที่หลาย ๆ แห่งแล้วครับ
ไปไหนมามั่งครับ
เราได้ไปม่อนจอดเสียดายที่ปิดแล้วครับ
แล้วไปไหนต่อครับ
แล้วเราก็ได้ปังได้ไปปังเปาบีชครับ
แล้วเราก็จบลงที่
Air Diamond Cafe
and Hotel จบทริปแล้วครับ
จบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนิ่งๆด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคน อาม่าเหมียวกับอัลฟา
บ๊ายบาย
แล้วเรามาชมทริปต่อไปนะคะ